แสงอรุณมาแล้วลาดยังไม่มาเลยเนี่ย
ยังไม่มีแสงเลยเนี่ยบรรดาดมืด
มืดตึ๊บเลย
เฮ้ยบาลาด
ตื้อเลย
เนี่ย
มีนี่แสงอรุณมาในจอแล้วครับนั่นน่ะบาลาดมีนั่นไง
หลวงปู่อ่ะยังมืดเลย
อุบลยังไม่มีที่อื่นก็คงไม่มีนะ
แสงอรุณก็มี
กราบนมัสการหลวงปู่เจ้าค่ะ ภูผากับพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยเจ้าค่ะวันนี้หมอกลงจัดเลยเจ้าค่ะ
โอ้แต่ที่นี่ไม่มีหมอกแต่ว่ามืด
มาจริงๆก็ต้องเห็น
เมฆเยอะ มืด
ที่หลังอุบลอยู่แล้วอุบลนี่เป็นจังหวัดแรกที่เห็นแสงอาทิตย์ก่อน <laughs> แต่บนดอยมีภูเขามีต้นไม้บังเยอะ
โอ้ทางโน้นนี่เท่าไหร่กันเนี่ยผ้าคลุมหัวกัน อะกี่องศา
ติดแล้วป่ะ
10โอ้ มันลาดเมื่อไหร่จะ10ทุกทีเนาะ
ลดลงเรื่อยๆนะ
เดี๋ยวอีกประมาณ2 วันค่ะจะลง
จะได้โชว์เสื้อกันหนาวไง
<laughs>
หน้าหนาวนี่มันดีตรงที่ไม่ได้โชว์เสื้อกันหนาวกันโอ้โห นานๆทีได้โชว์กัน
ใช่
มันไม่ค่อยหนาวกันเอามาใส่ก็ไม่ได้มันเดี๋ยวเหงื่อแตก
จะได้ ดีใจจะได้ไม่ต้องอาบน้ำ
เออ ไม่มีใครว่าหน้าอื่นนะ เหม็นเลยนะหน้านี้ไม่เหม็น
อืม
ได้ทำตามพุทธเจ้าด้วย15 วันอาบครั้ง
อืม
เจ้าบอก ภิกษุ
กรุงเทพไม่หนาวเนาะ
ว่า15 วันไม่ไหวเหมือนกัน
คนกรุงเทพ สบายๆเท่าไหร่นะ20
กรุงเทพ24ค่ะ
ฮะ
24
24เหมือนเดิมค่ะ
กรุงเทพ 24เหรอโอ้ห่างกันตั้งเยอะเนาะ11กับ
ค่ะ
ยังก็ยังสบาย
24
เย็นสบายอยู่ค่ะ
กำลังพอสบาย
บรรลาดเท่าไหร่ 23ไหมล่ะ
24สบายสบาย
บรรลาด
ยังไม่ร้อน24สบาย
แต่ตอนสาย มันจะลำบากนะ
บ้านลาดเท่าไหร่เราเท่าไหร่
21
ฮะ
22
ในนี้24ข้างนอก23
เฮ้ย เหรอ
23เนี่ยค่ะ
22อ่ะ
22
23 23อยู่
แต่เหมือนหมอกลงจัด
ดูจากแอปนะฮะ23
ฟ้าไม่เปิดเลย
ฮะ มันฝนจะตกเนาะ โอ้ตกก็ดีดิไม่ตกมาโอ้โหนี่3 เดือน
อากาศมันจะเปลี่ยนรุนแรง
อืม
เพราะอีก2 วันจะหนาวลงมาเลยอะ
นี่เราเห็นฟ้าครึ้มนะนึกว่าฝนจะตก
มีเมฆค่ะมีเมฆมาก
เมฆเยอะ เป็นได้นะอาจจะตกก็ได้
เมฆก็ไม่เยอะเท่าปฐมอโศกหรอกปฐมอโศกมีเป็นทิวเลย
เหรอ
ทิวเมฆ
มีทิวเมฆ
เป็นขนาดเป็นด็อกเตอร์ด้วย
มีทิวเมฆมีเมฆงาม
ระดับด็อกเตอร์ด้วย
เมฆงาม ผมว่าลาดนี่มีเมฆทิพย์นะ
มีเมฆฟ้า อืม เวลามีเมฆทิพย์
มันก็ไม่ใช่เมฆจริง
นะ
ไม่ใช่เมฆจริง
มันก็เลยไม่จริงไงเมฆทิพย์เอามโน
ดันเมฆ <laughs>
โหกว่าฟ้าจะสว่างเกือบ7 โมงอะค่ะ
โอ้โห
รู้จักพยากรณ์อากาศแล้วเนี่ย
ช่วงนี้จะแบบ สายที่สุดมั้งเนาะหรือยัง
ขณะนี้มีเมฆมาก
แต่สายที่สุดเมื่อไหร่ประมาณเดือนปีใหม่นู่นนะ
มีแต่บอกบรรยากาศกันเน่ามีข่าวคราวอะไร
พระอาทิตย์ขึ้นฟ้า ครับ
ใครตายใครอยู่เอา อะหน่อยข่าวอะหน่อยเป็นไงสุรีรายงานดิ
อ๋อ
เออ
อัปเดต
อัปเดตให้ฟังหน่อย
ข้อมูลผู้ป่วย
กลางเปิดบอก
อ้าวหน่อยทานรุ่งเป็นไง
เอาหน่อยเอาหน่อย
ดูในไลน์ให้ฟังดีกว่าอ่านในไลน์
รายงานหน่อยทานรุ่งตอนนี้นอนอยู่โรงพยาบาล ถูกผ่ากะโหลก รู้สึกตัวดีกว่าก่อนผ่า ก้าวหน้าขึ้น
หมายความว่าการผ่าได้ผลดี
คาสาย ระบายเลือดไปอยู่ฮะ
พ่อครูเห็นรูปแล้วใช่ไหมครับ
รูปน้องฟ้ากับ
เห็นแล้ว
รูปที่ฟ้าไปเยี่ยมเห็นแล้วเมื่อวานนี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
คือสรุปก็คือวินิจฉัยว่า base skull fracture คือฐานกะโหลกแตก นะ
อืม
ฐานกะโหลกแตกแล้วก็เลือดมันเลยออกมาทางจมูกนะฮะ
โอ้
จากสมองมาออกจมูกหมอก็เลยเข้าไปผ่าเพื่อระบายเลือดออก เพราะถ้าเลือดมันออกในสมองมันจะไปเบียดเนื้อสมอง
อืม
นั้นถ้าระบายออกมาเดี๋ยวมันก็หยุดเอง
อืม
เพราะนั้นการผ่าตัดไม่น่าจะเป็นผ่าตัดใหญ่อะไรมากแค่ใส่สายสวนเฉยๆออกมาแล้วตอนนี้บอกว่ารู้สึกตัวดีไม่อ่อนแรงพูดปกติมีเจ็บคอเล็กน้อยจากการใส่ท่อช่วยหายใจตอนดมยาช่วงผ่าตัด เตรียมน้ำยากลั้วคอให้มีสายระบายเลือดจากแผลออก170 ซีซี โห170ก็ไม่น้อยนะ
ครึ่งแก้วกว่า
อืม
โหถ้ามันอยู่ในสมองดิคิดดูไปอัดอยู่ข้างใน
โอ้ครึ่งแก้วกว่าใช่น้อย
เมื่อวานหมอให้อาหารอ่อนได้แล้ว
เข้ากล่องนมเล็ก
นี่กินอาหารได้ละ ยังมีอาเจียนอยู่บ้าง สายเดรนยังมีเลือดออก เพราะโรงพยาบาลให้ย้ายโรงพยาบาลย้ายสิทธิ์มาที่อุบลคือสิทธิ์อยู่ที่จังหวัดอื่น
บ้านเรา
พาอยู่จังหวัดอะไร
บ้านเรานี่แหละฮะอยู่สรรพสิทธิ์นี่แหละครับแต่ว่าสิทธิในการรักษาอยู่ที่จังหวัดอื่น กินอาหารได้แล้วครับ ความดัน 90 67
โอ
ไม่มีไข้น้องฟ้าถึงสนามบินอุบลแล้วพ่อเกบุญไปรับ
้
ไปเยี่ยมแม่หน่อยบอกว่าแม่ลูกเจอกันแล้วมีภาพให้ดูแม่หน่อยก็โกนหัว
<laughs> ได้โกนหัว
<laughs>
เป็นไรไปเดี๋ยวมันขึ้นมาไม้ผมเป้า
อืม อืม
ถ้าหัวล้านก็ไม่เป็นไรยาเดี๋ยวนี้ดี ขนาด
อืม
พลเอกประวิตรเงี้ยวโหหล่อเฟี้ยวเลย สนธิยานเงี้ยวโห ผมเผ้าผมดกปลก
อืม
มีอีกคนฝ่าฝันแฟนนายโยอะค่ะเพราะท่าน
นั่นก็
แฟน
อืม
อุบัติเหตุ
นายโยเขาสรุปรายงานการรักษาของตัวเขาเองนะคะบอกว่าหลังเข้าโรงพยาบาลรักษาตัว2โรงพยาบาล
ตกนั่งร้าน
รวมประมาณ18วันผ่าตัดไป3ครั้งสาเหตุมาจากการตกจากที่สูงหรือว่าตกจากนั่งร้านนะคะระดับ4เมตรร่วงลงมาที่นั่งร้านระดับ2เมตรแล้วร่วงต่อลงมากองสลบที่พื้นคอนกรีตด้านล่าง สลบอยู่30นาทีจึงมีคนมาเห็น วงเล็บว่าวันหยุดของคนงานก่อสร้างพอดีแล้วนำส่งโรงพยาบาลครั้งนี้สังขารโอเคไม่ใช่ตัวปัญหาเลยแต่เป็นเรื่องความประมาทของเราเอง 100% เลยครับแต่หลังจากนี้ไปสังขารเข้ามาเกี่ยวแน่นอนครับอาการบาดเจ็บหนักๆ3อย่าง 1. สมองได้รับการกระแทกและมีเลือดซึมออกในสมองเลือดไม่ออกเพิ่มแล้วไม่ต้องถึงขั้นผ่าตัดรักษา 2. ซี่โครงหัก1ซี่ร้าว2ซี่ หมอผ่าตัดเจาะรูข้างๆซี่โครงเข้าไปไม่แน่ใจว่า2กล้องมัดลวดดามให้ติดกันและรอกระดูกสร้างมวลตัวเองถาวรต่อไปหรือเปล่า ส่วนที่ร้าว2ซี่ รอมันซ่อมแซมตัวเองด้วยมวลกระดูกที่สร้างมาเองให้ติดกันแน่นเป็นเนื้อเดียว และซี่โครงที่หักไปทิ่มปอดทะลุเป็นรูด้วย
อืม
จึงต้องรักษาด้วยเจ็บมากเลยตอนเอาสายใส่เข้าไปถึงปอด 2-3 รอบตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับ 3 กระดูกลูกสะบ้าหัวเข่าแตก ผ่าตัดรักษาไปแล้วส่วนการบาดเจ็บเล็กน้อยอื่นๆเช่นข้อศอกแตกเย็บ3เข็มกรามขวาบุบเล็กน้อยกระดูกแขนปวดร้าวคางกระแทกจนบวมและอื่นๆกลายเป็นของหวานไปเลยครับ
อืม
วันจันทร์ที่13ธันวาคมตอนเย็นหมอให้กลับบ้านได้ต้องมาฟื้นฟูสุขภาพและทำกายภาพบำบัดที่บ้านอีก
โอ้
2-3 เดือนกว่าที่สุขภาพจะกลับสู่ปกติครับ
โอ้ วิบากใครวิบากมันเนาะ
ไม่อยากจะเป็นหรอก
ใครก็ไม่อยากเป็นหรอกอย่างเงี้ยเจ็บเจ็บปวดปวด
แฟนนายโยอ่ะ อุบัติเหตุ
ไม่มีใครอยากเป็นทรมานทรกรรม แต่มันก็ต้องเป็น
พระพุทธเจ้ายังเป็นเลย <laughs> เราเก่งกว่าพระเจ้าไง เฮ้ยแต่มีภิกษุที่ไม่ป่วยเลยนะฮะพระภักกุละเนี่ยเก่งกว่าพุทธเจ้าอีกนะเนี่ย
มี
<laughs> ไม่ป่วยเลยตลอดชีวิตปวดหัวก็ไม่ปวด
พระกุละไม่ป่วย120
อืม
180ครับ
ฮะ180บ่
เฮ้ย 160อายุ
อายุ
ฮะ
160ถึงตาย
160ตาย
160บ่
บวชตอนอายุ 80
ครับ บวช80
โอ้160บ่
ครับ
ครับ
โอ้
ประวัติท่านพิสดารมากเลย
อ่า ตลอดชีวิตไม่เคย ดำริ ในกามเลย
กามสัญญาไม่เกิดเลยตลอดชีวิต
ไม่เคย อืม แล้วไม่เคยป่วยเลย
ไม่เคยฉันยาแม้แต่สมอชิ้นเดียว
ไม่เคยฉันยา
คิดดู
นอนก็
สมัยโบราณสมอถือเป็นยา
ไม่ได้เอนหลังไม่แตะพื้นด้วยนอนตลอดการ
โอ้โห
อืม
สุดยอดเลย
คนพิเศษเนาะ
แล้ววันที่จะ ตายอะ ตอนเช้าก็ไปเคาะประตูห้องแล้วก็ไปบอกพวกเพื่อนพระด้วยกันบอกว่าวันนี้จะ
จะตายแล้วนะ
ตายละ อ่า
โอ้
ตายก็ท่านั่งด้วย
ประวัติ ตายท่านั่ง
ตาย
โอ้ประวัตินี่สุดยอดนะพระภักกุละเนี่ย เกิดในวรรณแพทย์ ชื่อว่าพากุละนี่คือมีชีวิตอยู่สองตระกูลพาคือสองกุละตระกูล คลอดมาจากท้องคนไปอยู่ในท้องปลา
อืม
คลอดออกมาอายุครรภ์มารดาได้5
สุดยอด
วัน
อืม
ก็เลยจัดพิธีโกนผมไฟ อันนี้เอาไปที่แม่น้ำคงคา ปรากฏว่าปลาใหญ่มาฮุบไป
ปลาฮุบ
นึกว่าเป็นเนื้อนะฮุบไปกลืนในท้องแต่ว่าไม่ตายด้วยไม่ตาย
เอ อ
อันนี้ปลานี้ถูกจับ
ชาวประมง
เศรษฐีอีกเมืองก็ได้ไปภรรยาเศรษฐีอีกเมืองซื้อไป
เออ
พา ลูกออกมาจากปลาอีกโอ้ก็เลยได้เป็นลูกของเศรษฐีอีกเมืองหนึ่งนะ
<laughs> สุดยอดเลย
โอ้สุดยอดเลยประวัตินี่พิสดารนะ นี่ข่าวก็เลยแพร่สะพัดไปบ้านเก่าบ้านเก่าก็บอกโอ้ยลูกฉันยังไม่ตายก็ไปหาทีนี้ก็เลยได้เป็นลูกของสองตระกูลเรียกว่าพระภากุละ ฆราวาสมีชีวิตถึง80 ปี นะโดยที่เป็นฆราวาสอยู่นะ ตอนนั้นก็เลยพระพุทธเจ้ามาก็เลยได้ฟังธรรมก็เลยได้บวชแค่7 วันก็ได้เป็นอรหันต์
อืม
โอ้โห
<laughs>
โอ้
อ่ะ
ท่าน สมาทานอิริยาบถ3คือยืนเดินแล้วก็นั่งเท่านั้นไม่นอน
อืม
ในข้ออรัญญิกะธุดงค์คืออยู่ป่าเป็นวัดนี่แหละ
อืม
บวชนั้นไม่เคยจำพรรษาในบ้านเลย
อืม
ไม่มีโรคภัยเบียดเบียนไม่เคยให้หมอรักษาไม่เคยฉันแม้แต่ผลสมอที่เป็นสมุนไพรเลย เพราะอานิสงส์แห่งการอะไรรู้ไหม สร้างเวจกุฎี
โอ้
สร้างส้วม ถวายยาเป็นทานแก่สงฆ์เมื่อก่อน ก็เลยทำให้อายุยาว สร้างส้วมนะ มีสมัยหนึ่ง อาเจลกะชื่อกัสสปะ เป็นเพื่อนเก่าของท่านสมัยเป็นคฤหัสถ์ได้มาเยี่ยมพระเถระ แล้วก็ถามท่านพระกุระว่าบวชได้กี่ปีแล้ว บอกว่าได้แปดพระกุระถามกัสสปะก่อน อาเจลกะกัสสปะบอกว่าบวชได้80 ปีแล้วพระกุระก็บอกว่า80ถามต่อว่า80 ปีที่ท่านบวชมาท่านมีความเกี่ยวข้องกับโลกียธรรมกี่ครั้ง อาเจลกะกัสสปะก็ตอบว่า อันที่จริงท่านควรถามอาตมาว่าตลอด80 ปีนี้กามสัญญา คือใฝ่ใจในทางกามอารมณ์เกิดขึ้นแก่ท่านกี่หน กัสสปะบอกว่าตั้งแต่บวชเนี่ยอาตมาบวชได้80ปี กามสัญญาไม่เคยเกิดขึ้นแก่อาตมาเลย
อืม
อาเจลกะได้ฟังก็บอกว่าโอ้โหเรื่องนี้น่าอัศจรรย์จริงๆนี่
อืม
อาเจลกะได้ฟังก็เลยขอบวช ศรัทธา
อ่า จริง
พระภากุละดำรงอายุสังขารควรแก่การในวันปรินิพพานก็นั่งอยู่ท่ามกลางสงฆ์อธิษฐานว่าขออย่าให้สรีระข้าพเจ้าเป็นภาระแก่หมู่ภิกษุเลยภิกษุสงฆ์เลยดังนั้นท่านก็ใช้เตโชกสิณปรินิพพานในท่ามกลางหมู่สงฆ์เปลวไฟก็เกิดขึ้นเผาสรีระของท่านเหลือแต่อัฐิธาตุที่มีสีและสันฐานดังดอกมะลิตูม ตอนอายุ160ปี อันนี้ภาษาในประโยคนี้ฮะคนก็เลยบอกโอ้โหอรหันต์เนี่ยต้องมีฤทธิ์
<laughs>
คนเลยเข้าใจอย่างนั้น
มันเป็นอันนั้นเป็นบุคลาธิฐานไอ้ธรรมาธิฐานนี่จะเป็นยังไงครับ มีเตโชธาตุแล้วอะไร
ก็บอกให้เอาเราไปเผาซะ หรือท่านไปจุดกองไฟไว้รอ
หรือว่าเผา
เผาแล้วก็รีบเผาเลยอะไรเงี้ย
อืม <laughs> ไม่รู้ นึกไม่ออก
แต่ทำไมไม่ทึ่งที่ท่าน7 วันและบรรลุอรหันต์อะไรเงี้ย
อืม
ไม่ทึ่งที่ท่านไม่มีกามสัญญาเลยแต่ไปทึ่งที่ตรงนี้แหละท่านเผา ตัวเองตายได้
อย่างประวัติพระภัคคุระเนี่ย เก่งเอาพระพุทธเจ้านะ เรื่องที่เล่ามาเนี่ยโอ้โหเหนือกว่าพระพุทธเจ้านั่นแหละ
พระเจ้าป่วยนี่ไม่ป่วยพระเจ้าก็ทำไม่ได้ใช่ไหม
พระเจ้าไม่ถึงกันเลย อืม
เห็นไหม
ใช่
จะว่าในนี้เนาะ
ไม่มีโอ้โหพระเจ้าไม่มี
เดี๋ยวเขาฟังเราบอกว่าลบหลู่พระพุทธเจ้าเปล่า
แล้วจะมีอีกนะที่ว่าไปบิณฑบาตก็ไม่เคย
อ๋อใช่
ไม่ได้เลยได้
ใช่ใช่
ท่านใส่บาตร ไปที่ไหนคือบุญบารมีสูงมาก
พระอะไรที่บิณฑบาตแล้วได้ของเยอะๆอ่ะ
พระศิวลี
พระเจ้าบอกว่าจะเดินทางไปตรงเมืองนี่แหละมันจะกันดารต้องเอาพระเสวลีไปด้วย
ศิวลีก็ไม่ขาดนะ อืม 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 <laughs>
ถ้าพระเจ้าไม่เอาก็ไม่ได้นะพระเจ้าต้องฉันปลายข้าวก็มีในบางฤดูกาล
อืม ใช่ อืม
แปลว่าเป็นพระพุทธเจ้านี่ไม่ใช่ว่าโอ้โหเลิศเลอแบบ
น้ำอะไร
อะไร
<laughs>
อะไรเต็มเปี่ยมทุกแต่ว่ามันอาจจะต้องเป็นตัวอย่างในความไม่มีเนาะ
อืม
จะเป็นตัวอย่างในความมีมัน
พระเจ้าแบบกลางกลางอ่ะ
ไม่ได้
กลางๆให้สุด
และอะไรที่ perfect กว่ากันจะบอกว่าอายุยืนอย่างพระพกุละ
สุดๆอืม
perfect
อืม
หรือพระเจ้าแบบ80ปีแล้วป่วย perfect
อ่า
concept นี้เราต้องเปลี่ยนเลยนะพ่อครูป่วยเนี่ย
<laughs> เออ
เป็นความพอดีแล้ว
เออ
ไม่ใช่ว่าพ่อครูต้องไม่ป่วยเลย
เออไม่ป่วยเลยมันสุดโต่ง
perfect กว่า
อันนั้นเกินไปไม่ป่วยเลย
แต่เรานี่ถ้าบอกว่าใครจะไม่ป่วยบ้างเราขอไม่ป่วยใช่ไหม
<laughs> ธรรมดา เออ อืม
แต่พระโพธิสัตว์จะปรารถนาให้ตัวเองไม่ป่วยนี่
อืม
ในปณิธานใช่ไหมฮะ นี้ concept เราต้องเปลี่ยนแล้ว
อืม
ป่วยซะบ้าง เป็นหวัดวันละปีละครั้งหมอเจคอบบอกว่าจะช่วยล้างพิษในทางเดินหายใจเขาบอก แต่ใครก็ไม่อยากเป็นหวัดเนาะ
ใจไม่ป่วย พ่อครู
พูดใจไม่ป่วย
ร่างกายไปห้ามไม่ได้
ตั้งแต่ปิดโควิดมาเพราะท่านไม่ค่อยเป็นหวัดอะไรเลยนะคะน้อย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าไปพูดกันเรื่องรูปธรรมว่าใครดีกว่าใครเนี่ยมันเถียงกันไม่จบอย่างพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่ป่วยพระพุทธเจ้าป่วยกับพระโกละป่วยเนี่ยอันไหนดีกว่ากันเนี่ย
อืม อืม อืม
มันแบบพูดเป็นแบบโลกีอะ
อืม
เรื่องความไม่ป่วยหรือป่วยมันเป็นโลกีพูดเถียงกันมันไม่จบ
อืม
แต่ถ้าพูดว่าพุทธเจ้ากับพระอรหันต์เนี่ยนิพพานมีอรหันต์เหมือนกันก็จบ
อืม
ไม่โกรธได้เหมือนกัน ไม่ถือตัวถือดีเหมือนกันไม่มีอัตตาเหมือนกันใช่ไหมแต่ใครจะมาอายุมากกว่าดีกว่าก็ถือแบบพระพุทธละก็ถือไป
อืม อืม
ใครจะแบบว่าถือแบบพุทธเจ้าป่วยบ้างก็ไม่เป็นไรแล้วก็ถือแบบพุทธเจ้าอะไรเงี้ย เพราะนั้นเวลาคนป่วยก็จะไปว่าเขาเนาะ
ขอโอกาสสนทนาเรื่องนี้ด้วยนะเจ้าค่ะคือจริงๆการป่วยนะคะสำหรับไตนาเนี่ยในภูมิของตัวเองคิดว่าการป่วยคือการเปลี่ยนเซลล์
อืม
คือการเปลี่ยนเซลล์ทุกครั้งที่ป่วยแล้วก็เราก็จะบำรุงร่างกายเราจะดูแลร่างกายมันก็จะทำให้เซลล์ เปลี่ยนค่ะเสริมสร้างเซลล์ขึ้นมานะคะเหมือนกับเราให้เลือดนะคะยิ่งให้เนี่ยเราก็จะยิ่งถ่ายเทเลือดที่มันเสียออกจากร่างกาย เพราะมันจะต้องมีการถ่ายเทออกอะค่ะเหมือนอุจจาระปัสสาวะนะคะเจ้าค่ะไม่ทราบจะถูกหรือเปล่า
ถูกของป้ายานางไง
อืม
อืม
<laughs> อาตมาจะไม่ถูกด้วย <laughs> ลางเนื้อชอบลางยาสุขภาพใครก็สุขภาพใครพระพกุลาก็บอกฉันจะเอาแบบไม่ป่วย
แต่
พุทธเจ้าบอก พุทธเจ้าเอาแบบป่วยบ้าง
แต่ว่ามุมของพญานางเนี่ยทำให้แบบเราก็ไม่ทุกข์ไม่ซีเรียส ใจมัน สว่างนะ
ดีสบาย
มองมุมดีก็ได้
มองมันดี
ส่วนใหญ่คนป่วยแล้วก็จะโอ้มันก็
เศร้า
ท้อแท้หดหู่อะไรเงี้ยนะ
ซึม ป่วยไม่พอยังชอบเอาลูกท้อมาถือ
แล้วเผื่อไปโทษนู่นนี่นั่น แล้ว ป่วยเพราะว่าอาหารไม่อร่อย เลยป่วย
ประท้วงไม่ครัวป่วยซะเลยทำอาหารไม่อร่อยกินไม่ลง
เออ
เจี๊ยบ่ลงอะ
เออ
แต่ไม่จิ
อย่างอาตมาเวลาป่วยอาตมาก็ถือว่า พระเจ้าบอกให้เราพัก ได้แล้ว พักทั้งกายพักทั้งใจ หยุดตรวจสอบ นะตรวจสอบตัวเองผ่านมาเอ้ยมันอาจจะมีวิบากอนุนี่นั่นนะ เนี่ยเราไปกินของแสลงแล้วป่วย หรือว่า อะไรไปทำอะไรมาแต่ว่าไม่ซีเรียสแต่ปล่อยใจสบายๆบางทีก็ อดอาหารมั่ง มันป่วย <laughs> หยุดอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้วันนี้ได้พักเยอะเลยอันนี้
ก็
มีพระองค์หนึ่ง
ก็ใช้กรรมที่เราเคยทำพลาดมาโดยที่เราไม่รู้ด้วยการป่วยเนี่ยนะคะมันเป็นทางออกทางหนึ่งที่มันเป็นการชดใช้ให้กับตัวเองนะคะเจ้าค่ะ
มีพระ องค์หนึ่งหลวงพ่อน้อย ชื่อเหมือนอาตมาเลย หลวงพ่อน้อยอยู่ วัดป่าติ้ว เมื่อก่อนเคยไปอบรมที่สวนสั่งฝันด้วยกัน นานมาละ 20-30 ปี 20 ปี ท่านก็ป่วยตลอดเหมือนกัน แล้วบอกเอ๊ะท่านทำใจยังไง ท่านก็บอกว่า ท่านคิดว่าได้ประโยชน์อะไรจากการเจ็บป่วย คิดเขียนออกมาได้ตั้ง30 กว่าข้อ หัวป่วยนี่มีประโยชน์นะ ได้
<laughs>
เนี่ยอย่างมาได้พักท่านก็ได้พักแล้วก็ได้เห็นใจญาติมิตร มาเยี่ยมมาอะไร สารพัดเลยโอ้โหท่านจดไว้ บางทีอาตมาก็เอาไปใช้ บอกเวลาไปเยี่ยมญาติโยม ป่วยนี่ได้ประโยชน์นะ <laughs> คนไม่ก็เห็นมุมนี้นะไม่ก็เห็นประโยชน์ มันก็ทุกกายก็ไม่พอทุกใจอีก
คนเป็นมะเร็งอ่ะป่วยแล้วก็เขียนหนังสือ เมื่อหมอเป็นมะเร็งบ้างเมื่อผมเป็นมะเร็งขอบคุณมะเร็งบ้างให้เป็นเล่มๆเลยนะ
นี่ เป็นประโยชน์
ให้ประโยชน์กับคนอื่น แต่เอาเข้าจริงๆถ้าบอกไม่ป่วยได้ไหมไม่ป่วยดีกว่า คนก็ยังรู้สึกหวงตัวเองอยู่ไง
อืม
แต่จิตพระโพธิสัตว์ท่านบอกว่าท่านไม่ปรารถนาว่าจะไม่ป่วย
<laughs>
อันนี้คือแบบ แปลกเนาะ ไม่เหมือนคนทั่วไป พระเจ้าท่านคงไม่ปรารถนาว่าตัวเองจะไม่เจ็บป่วยเนาะ ท่านถึงไปกินไอ้สุกรมัทวะ เอาให้ ตถาคตฉันรูปเดียวนะรูปอื่นห้ามฉัน ในยะนี้สุดยอดเลย
พ่อครูอ่านอะไรครับ พ่อครูกำลังอ่านอะไรครับ
พุทธธรรมป่ะ
คอนเซนเทรตเรื่องอะไร
หยิบมาอ่านไป
ต่างๆ
ของในหลวงแล้วครับ
<laughs> เห็นไหมนักอ่าน
นักอ่านนี่อยู่หยิบก็อ่าน
<laughs> เห็นอะไรก็อ่าน